สวัสดีครับทุกคน ทริปนี้เรามาถ่ายกล้วยไม้ในบ้านดีกว่า คนที่คอมเมนต์ถามผมว่าทำไมผมไม่เก็บกล้วยไม้มาปลูกที่บ้าน เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าที่บ้านกล้วยไม้เยอะขนาดไหน อ๋อ เดี๋ยวจะให้ฟังไอ้ นกกางเขนดงร้อง เพราะว่าผมทำรังไว้ให้มันตรงเนี้ยครับ ตอนนี้มันมาเฝ้ารังละ เดินเข้าไปในบ้านกันดีกว่าครับ เพราะว่าแต่แดดมันแรงนะครับ แต่ว่าไม่ได้ร้อนนะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูหนาว นี่ นี่หัวไชผ้าเพิ่ง เก็บมาตอนที่ไปถ่ายคลิปที่มันล้มลงมาแล้วหัวไชผ้าติดนั่นแหละครับ ก็เลยเก็บมาตัวต้นหนึ่ง ด้านล่างก็จะเป็นพวกเอื้องผึ้ง เอื้องผึ้งนี่ โอ้ไปดอยมันตกเยอะนะครับ บางอย่างก็เก็บบางอย่างก็ไม่เก็บ บางทีก็เห็นเยอะจนไม่เก็บ ไอเนี้ย กุหลาบกระเป๋าเปิดเห็นไหมปลูกง่ายมากเลย ไอ้นี่มันไม่ได้ติดต้นหูกระจงนะ ผมเอาแขวนไว้เฉยๆ แล้วก็มันก็ออกของมัน เดี๋ยวเรามาเปิดตัวด้วยมุมนี้ดีกว่า มุมนี้เป็นมุมนั่งเล่นที่ผม จะชอบนั่งดูกล้วยไม้ตรงนี้นะครับ ก็จะมีกล้วยไม้ปลูกเยอะเลย เนี่ยนะครับ ข้างล่าง พวกนี้จะเป็นรองเท้านาลีนะครับ รองเท้านาลีนี่ซื้อมานะ ในกลุ่มในเน็ตถูกมากเลย กระถางละแค่เออมัดละแค่ประมาณร้อยนึงเองมั้ง ไอเนี้ยเป็นเหลืองปลาจิน แต่เนี่ยผมปลูกมาสิบกว่าปีแล้วนะครับ ซื้อมาจากตอนไปเที่ยวเวียดนามเลยนะ แล้วก็ หอบไม้จากเมืองลาวมาสิบปีแยกได้ประมาณโอ้ยี่สิบสามสิบกระถางนู่นแล้วมั้งครับ แจกไปหลายคนนะ เพราะมันปลูกง่ายมากเลย ข้างล่างผมจะใส่โฟมโฟมไว้นะครับ เนี่ยครับแบบนี้เลย ใส่โฟมไว้ข้างล่าง ข้างบนก็มีแค่อิฐทุบกับ กาบมะพร้าวสับนิดนึงแล้วก็ถ่านนะครับ จะถมโทโฟมไว้ขนาดนี้เลยนะครับ แล้วก็นี่เป็นอิฐทุบกับกาบมะพร้าวสับ นี่เป็นรองเท้านาลีอินทนนท์ ลูกผสมนะครับ อินทนนท์ลาวลูกผสม ซื้อมาแค่กระถางร้อยหกสิบเองคุ้มไหม ดอกบานเกือบจะสามเดือนเลยนะ พูดถึงรองเท้านาลีมาอวดคางกบหน่อยเถอะ ไม่อยาก ไม่อวดไม่ได้ ไอ้คางกบนี่สวย ไอ้นี้เป็นคางกบนครศรีนะครับ ซื้อมาจากในกลุ่มนี่แหละ ต้นละสี่สิบบาท ก็ปลูกเหมือนเดิมนะครับ มีอยู่สามกระถาง ต้นละสี่สิบบาทเหมามาเท่าไหร่วะ จำไม่ได้รวมค่าส่งน่าจะประมาณสองร้อยนึงมั้งครับ เนี่ยนะครับ ข้างล่างก็จะมีโฟม ข้างบนก็เป็น อิฐทุบกับถ่านแล้วก็กาบมะพร้าวผสมกันนิดหน่อย ตอนนี้เริ่มแตกหน่อกันแล้วครับ นี่นะครับ มุมนี้เป็นมุมหน้าบ้าน เดี๋ยวเรามาโชว์นี่นะครับ ต้นไฮเดรนเยีย ไอเนี่ยผมจำได้เลยผมไปเที่ยวโครงการหลวงแล้วเขาเอามาทิ้ง ที่กองขยะแล้วผมเก็บมา แต่ว่าไอ้ต้นนี้สี่ห้าปีแล้วนะครับเลี้ยงนานแล้ว เพราะว่า กว่าจะเลี้ยงให้สวยได้ขนาดนี้ยากอยู่นะไฮเดรนเยียถือว่าเป็นไม้ที่เลี้ยงค่อนข้างยาก ถ้าไม่หนาวก็จะดอกยากนะครับ นี่เออต้นนี้ด้วย เก็บมาจากกองขยะที่โครงการหลวงจำได้อยู่เลยเพราะว่า เขาเอามาทิ้งแล้วก็ผมเก็บมาแต่คือ อย่าเข้าใจว่าเขามาทิ้งแบบนี้นะครับเขาคือเอาที่มันเศษที่มันตายหรือว่าแบ่งกระถางแล้วเขาขี้เกียจปลูกอะไรทำนองเนี้ยเข้ามาทิ้งแล้วผมเก็บมาปลูก แล้วมันเป็นกล้วยไม้ที่เป็นกล้วยไม้ดินที่ปลูกง่ายเลยนะ ผมว่าปลูกเหมือนเหมือนหญ้าเลยเห็นไหมครับเวลาเม็ดเขาตกอะตกใส่ราก รากเก่ามันอะมันก็จะออกมาเป็นต้นเล็กๆแบบเนี้ยครับ เนี่ยนะครับแล้วผมก็จะเอามาชำใส่ทรายไว้ แล้วก็ค่อยขยายกระถางมัน เนี่ยครับขยายกระถางมันไปแบบนี้ แล้วก็โตไปเรื่อยๆมุมนี้เป็นมุมทุ่งนาหลังบ้านนะครับ เห็นไหมมีเอื้องเขากิ่วด้วย ที่ไปถ่ายมาวันก่อนแล้วมันหักนั่นแหละก็เลยเก็บมาปลูกบ้าน ด้านล่างก็จะเป็นพวกคำปอน กับเก้ากิ่วแม่เสลียง เรากลับมาดูมุมโปรดหน้าบ้านหน่อยนะครับช่วงนี้เป็นฤดูหนาวนะครับ ก็พวกเนี่ยครับ ไอ้นี่กำลังดอกกัน แต่อีกสักพักเขาจะเป็นพวงเลยนะครับพวกนี้เป็นบีโกเนีย บีโกเนียสาวสันกำแพงมั้งครับถ้าจำชื่อไม่ผิด ไอ้นี่ก็เป็นเฟิร์นชายผ้าไม้พวกนี้เก็บมาจากในป่าหมดเลยนะเพราะว่าช่วงที่ไปถ่ายคลิปถ้าเจออะไรตกผมก็เก็บมาครับ เนี่ยดูตัวนี้สิแซะหอม จำได้ไหมครับที่ไปถ่ายที่แม่เสลียงแล้วผมเก็บมาเก็บมาแค่กอเดียวเองนะเพราะขี้เกียจเอามาเยอะเอามาเยอะก็ขี้เกียจปลูกครับพวกนี้ก็เป็นไอยาเลสที่ผมถ่ายคลิปจำได้ไหมว่าตอนที่เขาเอามาทิ้ง ที่เขาตัดไม้ที่ป่าช้าแล้วไอยาเลสตกแล้วเขาไม่เก็บ ตกกันเต็มพื้นเลย อันนี้ก็เป็นเขากวางอ่อนนะครับ นี่ รากเดินดีมากเลย พวกไอยาเลสนี่รากเดินจนแบบน่ากลัวเลยนะครับรัดต้นไม้แน่นเลย เออมีตัวนี้ด้วย เขาแพะ มันเลี้ยงง่ายมากเลยนะครับ อันนี้เก็บมาจากป่าหลังบ้านเองมองทะลุข้างหลังไปยังเห็นทุ่งยังเห็นดอยอยู่เลย แต่มันปลูกเลี้ยงง่ายนะครับ พวกนี้เป็น ม่อนไข่ครับ แต่ผมว่าผมปลูกเลี้ยงม่อนไข่ได้ดีมากเลยนะดูรากมันเดิน เดินยาวลงมาเลย ผมก็แซมไปกับพวกสับปะรดสีครับโบเมเลียผมเป็นคนชอบสับปะรดสีมากเลยเพราะว่ามันเลี้ยงง่ายสุดละ อันนี้ก็กุหลาบแดงกุหลาบแดงที่ไปถ่ายคลิปมาวันก่อนนั่นแหละครับที่มันตกลงมา นี่ก็สายสามสี เนี่ยดูมุมนี้ดิ กล้วยไม้เก็บมาไม่รู้เอาไปมัดที่ไหนก็เอามามัดที่ต้น ลีลาวดีเนี่ยแหละครับ จนเขาจะไม่มีที่ให้อยู่แล้ว เป็นกล้วยไม้หมดเลย ก็มีโอ้โหเยอะเลยอะ เอาเป็นว่าที่ถ่ายคลิปมาทั้งหมดนั่นแหละครับ ที่เจอแล้วมันตกอะแล้วผมเก็บมา แต่ผมจะไม่ค่อยเก็บมาเยอะนะครับ เพราะผมก็ขี้เกียจปลูกเหมือนกัน เนี่ยดูเอื้องเงินแดง แซะหม่อนแซะหอม ผมเอามายัดยัดยัดต้นไม้ไว้ จนมันจะไม่มีที่มัดอยู่แล้ว ไอ้นี่เป็นแซะหอม ไอ้นี่แซะหม่อน เออดูสายม่านพระอินทร์ดิ ไม่นานมันจะดอกแล้วนะครับ ผมว่ามันปลูกเลี้ยงได้นะ เนี่ยครับ สายม่านพระอินทร์ รากเขาเดินดีมากเลยนะเนี่ย เดี๋ยวให้ดูราก ระบบรากดีมากเลย แต่ไม่แน่ใจว่าถ้าปลูกที่อื่น ถ้าความชื้นที่บ้านจะไม่ถึง จะปลูกเลี้ยงได้ดีไหมครับ ไอ้นี้ก็เป็น มันเยอะนะครับ เอาเป็นว่าที่ถ่ายในป่า คือ อันนี้เป็นมุมข้างบ้านนะครับ ข้างบนก็จะมีชายผ้าสีดา เอาเป็นว่าที่ถ่ายในป่า ทุกตัวผมจะต้องมี ถ้าผมมีแล้วผมจะไม่เก็บมาอีก แต่ว่าผมต้องมีทุกตัว ก็อยู่ในบ้านผมเนี่ยแหละครับ ข้างบนนี้ผมเพิ่งลงใหม่นะ เพิ่งถอนเอา พลูด่างออก แล้วก็เพิ่งเอาหัวไชผ้าติด แต่ว่ายังไม่ติดดียังต้องมัดไว้ แล้วก็มีเอื้องเขากิ่วแม่เสลียง ที่เก็บมาวันนั้นนะครับ แต่ต้องมาลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้ดอกสีม่วงไหม กำลังมัดอยู่ ตรงนี้ก็มัดกันสะบั้นหันแหลก เพราะว่าเนี่ยครับ ที่ไปถ่ายคลิปก่อนแล้วก็ไปเจอ รวงข้าวมันล้ม ต้นไม้ล้มลงแล้วมีสิงโตรวงข้าวอยู่เยอะ ก็เลยเก็บมาแล้วก็มามัดไว้ ข้างบนนี้เต็มอะไม่รู้จะอธิบายยังไง <laughs> ว่ามีเยอะขนาดไหน แล้วก็ นี่ก็จะเป็นพวกเฟิร์นปีกนก อันนี้ซื้อมาแหละครับ สั่งในกลุ่มมาเห็นไลฟ์ขายกันต้นไม่กี่บาทก็เลยสั่งมาปลูก ดูต้นมะม่วงนี่ก็น่าสงสาร แขวนกล้วยไม้เต็มไปหมดนะครับ ก็มีเอื้องผึ้งอะ เอื้องผึ้งจำได้คลิปก่อนที่ไปน้ำตกนั่นน่ะ กอใหญ่ๆนั่นน่ะ มันตกลงมาผมสงสารก็เลยเอามาแบ่งเป็นสามต้นแล้วก็ปลูกที่บ้าน เดี๋ยวให้ดูตรงต้นหมากนี่อีก ต้นหมากเนี่ยถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับ เพราะว่าผมเห็น เพื่อนในกลุ่มกล้วยไม้นั่นแหละ เขาเอากล้วยไม้ไปติดต้นหมากแล้วมันติดได้ ความคิดผมคือ ต้นไม้ที่ไม่มีเปลือกอะ มันไม่น่าจะมีกล้วยไม้เดินรากได้ไง แต่ว่าเห็นเขาทำ ผมก็เลยลองทำบ้าง เอ้า เป็นว่ารากติดดีมากเลยนะครับ ดูดิ ระบบรากโคตรดีอะ ดีกว่าปลูกกับต้นไม้ธรรมดาอีกนะ แต่อย่างที่บอกผมเป็นคนชอบโบมิเลียตมากเลย ก็คือสับปะรดสีนะครับ ผมจะเอามัดไว้มึงเนี่ย นี่ก็เอื้องเงิน เอื้องเงินที่ถ่ายคลิปก่อนหน้านี้คลิปนึงนี่แหละ ที่บ้านเอามาเยอะมาก ก็ ไอ้นี้เพิ่งตัดไปนะครับ แล้วก็ลงต้นไม้ใหม่ ข้างบนก็จะประดับด้วยกล้วยไม้ละ อีก สักพักหนึ่งเดี๋ยวรอมันเขียวก็สวยแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก หลายๆอย่างครับ ที่ไปถ่ายคลิปมาแล้วก็เก็บมา บางอย่างเขาตกเยอะเกินผมก็เก็บนะ จะบอกว่าไม่เก็บเลยเป็นไปไม่ได้หรอก บางทีเห็นก็สงสาร เนี่ยนะครับ แต่นี่เฟิร์นหางสิ่งที่ซื้อมา เพราะว่าภาคเหนือไม่มี มีแหละ แต่ว่าผมไม่ไม่ค่อยเห็นอะ มันหายาก จะอยู่ตามแม่ฮ่องสอนนู่นมั้งครับ ไอ้นี้ต้นโมกต้นนิดเดียวก็เอากล้วยไม้มามัดเขาเต็มไปหมด ไอ้นี้เป็นสายน้ำผึ้งนะครับ ดูดิ ติดรากโมกดีมากเลย เนี่ยนะครับ ก็จะมีสับปะรดสีเยอะหน่อย แต่ไอ้ โอ้ เดี๋ยวนะ นี่ เอื้องต้นดงพญาเย็นมันกำลังติดผล ติดฝักพอดีเลย เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเรา โอ้ย แตกแล้ว นี่ ก็จะได้เม็ดมันมา แล้วเราก็จะเอาเม็ดมันมาใส่ไว้ในกระถางรองเท้านาลีแบบนี้นะครับ สักพักหนึ่งเขาจะออกมาเป็นต้นแบบนี้ นี่เห็นไหม เนี่ยนะครับ ต้นกล้าเขา พอต้นกล้าเริ่มใหญ่ก็จะขยายมาไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็เอามาปลูก เป็นไม้แบบนี้ นี่สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่ เอาปลูกแช่น้ำไว้นะครับ รอเขาโตอีกนิดค่อยขยับ เออ เพิ่งเห็นนี่ก็มีอีกเม็ดหนึ่ง เนี่ยนะครับ เม็ดมัน เดี๋ยวเก็บ เอ้ย แตก <laughs> เอา อันนี้แตกเม็ดกระเด็นไปหมด อันนี้เป็นต้นที่เขาโตมา ระดับหนึ่งแล้วนะครับ ก็เอามาไว้แบบนี้ แต่ว่า ไอเนี้ย แดดร้อนไปนะครับ อยู่ไม่ได้หรอก เพราะว่าผมเพิ่งตัดต้นไม้ แต่เดี๋ยวต้นไม้คุมก็น่าจะสวยแล้วครับ ถ้าต้นโตเขาจะเป็นแบบนี้นี่สวยไหม มันเป็นไม้ที่ดูมีเสน่ห์มากเลยนะครับ แต่ฤดูฝนจะสวยกว่านี้นะ ดอกเหมือนตัวปลาทองที่ผมเคยถ่ายคลิปให้ดูครับ แต่ว่าช่วงนี้เขาโรยดอกไปหมดละ เออ เดี๋ยวให้ดูตัวนี้ นี่ไง ใครจำได้ไหม ไอเนี่ย พวงหยกที่ไปถ่ายที่แม่ฮ่องสอนอะ แล้วก็เก็บมาต้นหนึ่ง นี่นะครับ ตอนนี้เริ่มแทงช่อแล้ว แต่ผมเป็นคนชอบสับปะรดสีนะ อย่างที่บอกมันปลูกเลี้ยงง่ายที่สุดละ เอาวางกับพื้นหรือว่าเอามัดต้นไม้ยังไงก็ได้หมดเนี่ยนะครับ เป็นสับปะรดสีหมดเลย ดูต้นที่เขาอยู่หน้าบ้านสิครับ แดดร้อนก็ร้อน ก็ยังขึ้นเสาได้สบายๆ ฤดูนี้เป็นฤดูหนาวนะครับ ไม้ประจำฤดูหนาวที่ทำให้เห็นสัญลักษณ์ฤดูหนาวก็คือ ดอกมังกรคาบแก้ว แล้วก็ไฮเดรนเยียครับ ที่ถ่ายเมื่อกี้นั่นแหละครับ เดี๋ยวเดินเข้าไปมุมนี้กัน ไหม นี่บ้านผมเลี้ยงผึ้งด้วย เอาไว้กินน้ำหวาน เปลี่ยนมามุมหลังบ้านบ้าง แถวนี้ผมจะลงเออนี่ไง <laughs> ตอนนี้ไปไปเที่ยวบ้านรักไทยแล้วก็ <laughs> ไปดึง <laughs> ไอ้นี้ที่ห้องน้ำเข้ามา คือกุหลาบอัสเลียคืออยากได้มากเลยเป็นโรคจิตนะครับ ทั้งที่เราก็ซื้อไหวนะ แต่ว่าเหมือนไม้ที่มันได้ฟรีแล้วมันจะปลูกดีกว่า นี่นะครับ กุหลาบ อาซาเลียนะครับ สีชมพู อุ๊ยจะดอกแล้วด้วยนะ ปลูกเก่งนะเนี่ย จะดอกแล้ว แล้วก็ไอ้นี้เป็น เฟิร์นอุ้งตีนหมี รู้สึก เออ นี่นี่ ต้นเนี้ยที่ถ่ายคลิปคราวก่อน แล้วก็ที่เจ้าหน้าที่เขาแบ่งให้มานะครับ ไอ้ยี่โถปีนัง เอื้องยี่โถปีนัง ให้ดูมุมนี้ มุมนี้เป็น อุ๊ย เจ้านกแก้วแอฟริกันเกย์มันมาแอบส่องดู มันกำลังไข่แล้วนะครับ ลุ้นๆจะได้ลูกมันหรือเปล่า มุมนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดู นี่ต้นจันผานะ นี่นี่เก็บมาจาก ตอนที่ไปเที่ยว ลำพูนนะครับ พระธาตุสามเงานั่น จันผาป่าแท้ๆนะ ไอ้นี่ก็ มหัศดำ อันนี้แอบจิกมา <laughs> จากโครงการหลวงที่แม่ฮ่องสอนคืออยากได้มาก อันนี้เป็นต้นส้มนะครับ แล้วผมเอา เฮ้ยเนี่ย สาย สายน้ำผึ้งลาว รู้ไหม ไอ้ต้นนี้อายุเกือบจะ ก็สิบสองปีเท่ากันนะครับ เท่ากับไอ้ อันนั้นอะ อะไรนะ รองเท้านาลีเหลืองปาจินอะ เพราะว่าซื้อมาจากเวียดนาม แบ่งได้อยู่เป็น เป็นสิบกอแล้วล่ะครับ ไอ้นี้เพิ่งย้ายมา เพราะว่าปีก่อนมันลำยาวมากเลย ก็เลยย้ายมาไว้นี่ นี่ไง มีตรงนี้อีกอันนึง ผมว่านะ สวยกว่าอยู่ในป่าอีก ในป่าลำยังสั้นประมาณคืบกว่าๆ แต่เอามาปลูกเลี้ยงนี่ยาวเป็นศอกเลย เวลาดอกมานี่สวยมากนะครับ สายน้ำผึ้งลาวใครมีบ้าง นี่ก็เป็นพวกสิงโตมัดกับ <laughs> ต้นสิบสองปันนา สงสารสิบสองปันนามากเลย ไม่มีที่หายใจแล้ว นี่ก็ เว้ยเยอะอะครับ ก็เก็บมาทั้งนั้นแหละ ขนาดต้นแม้แต่ต้นไอเนี้ย โกศลยังโดน ยังโดนมัดติด ขนาดต้นวาสนายังไม่รอดนะครับ <laughs> โดนเอื้องเขาแพะมาติด แต่มันก็อยู่ได้นะ เออ เดี๋ยวผมให้ดูมุมนี้ เนี่ยครับ ต้นวาสนา เราเอากล้วยไม้มาติดมันก็ติดนะ เนี่ยจำได้เลยเนี่ย เก็บมาตอนที่คลิปต้นๆ สายน้ำผึ้งไม่รู้จะเอามัดไว้ตรงไหนแล้ว ก็เลยเอามามัดตรงนี้ เอ้า เพิ่งสังเกตอีไข่ไก่นี่ไข่ ขอไข่หน่อย ตามลุงยุทธบอกนะครับ ไม่ต้องมีสามตัวหรอก ผมอยู่คนเดียวอะ ไก่ตัวเดียวก็กินไข่ไม่ทันแล้ว ไข่วันละฟอง โอ้ย อีไก่นี่จิกไข่รั่ว แม้แต่ต้นสารพียังเต็มไปด้วยกล้วยไม้ ไอ้นี่เป็นเอื้องโมกนะครับ ตรงนี้ซื้อมามั้ง จำไม่ได้ละตัวเนี้ย น่าจะซื้อมาแล้วครับ เพราะว่าทางเหนือไม่มี ไอ้นี่เก็บมาตอนไปแม่ฮ่องสอนที่เลือกหาต้นเล็กๆอะครับ อยากได้ มันก็ยัดยัดยัดกันอยู่นะครับ อันนี้ก็พวกสายน้ำผึ้ง สายน้ำผึ้งนี่เก็บมาทั้งนั้นแหละครับ หัวนี้ซื้อมา ซื้อมาจากปลาย ห้าสิบบาท ก็เลยซื้อมาดีกว่า มีรังผึ้งอีกรังหนึ่งด้วย เออ ปลูกไอ้นี้ไว้ตรงนี้นี่สวยดีนะครับ ไอ้ใช้ผ้าสีดาวิลิกิงไอ แตกหน่อดีมากเลย ว่าจะแบ่งแต่ว่ายังขี้เกียจ ที่แรกผมคิดว่าเอากล้วยไม้มามัดไว้ตรงเนี้ย มันมืดไปรากมันจะไม่เดินนะ ดูดิ รากเดินดีมากเลย อันนี้เป็นเขาแกะกุหลาบกระเป๋าเปิด กับเข็มขาว เออ วันก่อนไปถ่ายคลิปช่วงนี้เข็มขาวบานนะครับ แต่ว่าแดดมันร้อนๆอ่ะ นี่ไง ข้างหลังก็เป็นทุ่งนาที่ ที่ไปดอยเนี่ยนะครับ ดอยก็อยู่แถวหลังนี่ แต่วันนี้หมอก หมอก เออ ไม่ใช่หมอกฤดูหนาว ควันฤดูหนาวมันบังไม่เห็นดอยเลยนะครับ แต่ดอยที่อยู่หลังบ้านผมมันเป็นป่าชุมชนนะ มันไม่ได้มีกล้วยไม้อะไรเยอะแยะหรอกครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนี่ยนะครับ ที่เก็บมาเนี่ย เขา เขาแพะ พวก อะไรนะ เรียกอะไร ดอกมะขาม กุหลาบกระเป๋าปิดกระเป๋าเปิด เนาะ ไอ้นี่ขุนทองมาเลเซียนะครับ ไม่ได้ เขาไม่ได้หาถามเรื่องนก แต่ถ่ายนกให้ดูด้วย สายน้ำผึ้งลาวกอนี้ก็ อายุสิบกว่าปีแล้วมั้งครับ เออ ไม่ใช่สายน้ำผึ้งลาวนะ นี่สายน้ำผึ้งไทย สมัยตั้งแต่ยังไม่เล่น Facebook เลย เก็บมา ก็เที่ยวป่าตั้งแต่สมัยยังไม่มี Facebook ด้วยซ้ำนะครับ ไอ้นี้เป็น อะไรนะ ไก่ฟ้าพญาลออินโด เพิ่งตัดแต่งไป ขนาดบนนี้ยังปลูกได้เลยนะครับเนี่ย สับปะรดสี เลี้ยงง่ายไหม เออ ลืมโม้ให้ฟัง ไอเนี้ย กุหลาบกระเป๋าเปิดต้นเนี้ย หรือว่าที่คนเหนือเรียกเอื้องปากเป็ด ต้นเนี้ย กอเนี้ย อายุร้อยกว่าปีเลยนะครับ ตอนผมเป็นเด็กๆอ่ะ มันอยู่ที่บ้านยายข้างบ้านคนหนึ่ง เขาก็ปลูก พ่อของยายนั้นปลูกอีกทีนึง แล้วก็มาติดต้นลำไยอยู่ ผมอยากได้มากเลยอ่ะ ก็ไปแอบดูของเขาทุกวัน จนผมอายุสามสิบกว่าแล้วมั้งครับ ยายก็ตายละ จนเหลือต้นลำไยอ่ะ วันคราวก่อนไปอ่ะ เขาตัดต้นลำไยทิ้ง แล้วเขาเอานี้ทิ้งด้วย ผมเลยไปเก็บมาอยู่กับผม ไม่น่าเชื่อนะว่ามันจะมาเป็นของผมจนได้ ใช้เวลา โอ้ เห็นอย่างนี้อยู่มาเป็นร้อยปีแล้วมั้งครับเนี่ย นี่สับปะรดสีโบมิเลีย เวลาเดินผ่านต้นสับปะรดสีมันทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าดูสารคดีเขานั่งเรือผ่านแม่น้ำอเมซอนอะไรทำนองเนี่ยครับ เพราะว่าสับปะรดสีมันอยู่แถวป่าอเมซอนเยอะ ถ่ายอะไรอีกเดียวเอาให้เวลาครบ ยี่สิบ นาทีก็แล้วกันนะครับ เอื้องผึ้งแบบเนี้ยอยู่มาเป็นสิบปีแล้วนะครับ ก็ค่อยๆขยายไปเรื่อยๆของมัน เพราะว่าผมเก็บสังเกตไหมเวลาผมถ่ายคลิปผมจะเก็บมาประมาณกอเล็กๆอะ แล้วก็ให้มันมาขยายตัวเอง เนี่ยนะครับ แบบกอเนี่ยอยู่มาเป็นสิบปีแล้วนะเนี่ย ก็ค่อยๆขยายตัวจนใหญ่ ไอ้นี่สิงโตอะไรก็ไม่รู้ ที่มันออกตามน้ำตก ไม่น่าเชื่อว่ามันอยู่ที่บ้านมันก็โตได้ง่ายนะครับ ไอ้นี่ก็เป็นเกล็ดนาคราช เก็บมาแค่ สามสี่ เกล็ดเองมั้งครับ แล้วก็มาวางเนี่ยอยู่ไปเป็น ห้าหก ปีอะ เพิ่งจะมีเยอะขึ้นมา อันนี้ อันนี้อยากโชว์ อันนี้เป็นสายหลวงลาวนะครับ ก็พี่คนหนึ่งเขาแบ่งให้มา ให้มาอันนิดเดียวเลี้ยงมาปีนึงกำลังเท่านี้ วัน ไม่รู้หนอนตัวไหนบังอาจกัดไป <laughs> เลยจะไม่ได้ดอกละ ก็ เดี๋ยวเราปิดคลิปกันแล้วนะครับ ก็ทุกคนก็จะถามว่าเวลา ไปถ่ายกล้วยไม้ทำไมไม่เก็บกล้วยไม้มาปลูกก็เพราะว่าที่บ้านก็มีแล้วนะครับ คือถ้าไม่มีสายพันธุ์ไหนอ่ะผมจะเก็บ ผมถือว่าผมจะเก็บมาสะสมนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วผมไม่ค่อยเก็บกล้วยไม้ในป่ามา เพราะว่าเวลาไปถ่ายคลิปอ่ะ มันแบบ รกรุงรังผมไม่ชอบ ผมไปเที่ยวซะส่วนใหญ่ด้วยแหละ ผมไม่ได้ไปเก็บกล้วยไม้เนาะ แล้วก็ไม่ได้เก็บมาขายนะครับ ต้องขอโทษด้วยคนที่ทักมา บอกว่าแบ่งไหมหรือว่าขายไหมนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เก็บไปขายเนาะ ส่วนใหญ่ผมก็จะไปถ่ายคลิป คือเอาจริงๆอ่ะผมอยากได้เพื่อน ที่เป็นคนรักกล้วยไม้ด้วยกันแหละ แล้วก็คุยเรื่องกล้วยไม้ด้วยกันถูกคอครับ ไม่ได้อยากได้เงินตรงนี้นะครับ เพราะว่า ก็ปล่อยให้เขาอยู่กับธรรมชาติดีกว่านะครับ แต่เราก็จะไม่ก้าวก่ายคนที่เขาเก็บมาขายนะครับ เพราะว่า บางทีเขาก็อาจมองว่าเป็นอาชีพนะครับ ก็ใครดูคลิปนี้ก็ เม้นทักทายแล้วก็ ยังไงเดียพูดคุยกันได้นะครับ เพราะว่าผมทำคลิปก็ อยากได้เพื่อนที่ชอบกล้วยไม้เหมือนกัน อ่า ลาตรงนี้แล้วนะครับ สวัสดีครับ